เศรษฐีคนหนึ่ง
นี่โอ้โหไม่เคยผิดหวัง
ขับรถออกจากบ้านไป
ครับ
ขับไปเสร็จปุ๊บนึกฉงนใจเฮ้ยเมียเราอยู่บ้านวันนี้ไม่ได้ไปทำงานนี่หว่าก็เลยโทรไปที่บ้าน
นั่น
โทรเสร็จปั๊บจับโทรศัพท์คนใช้รับ ฮัลโหลนั่นใครรับสายบอกเอาแจ๋วเองค่ะอ้าวแล้วคุณผู้หญิงไปไหนอ่ะ คุณผู้ชายใช่ไหมคะคือตอนนี้คุณผู้หญิงอ่ะเล่นชู้กับคนขับรถอยู่ในห้องค่ะ เฮ้ยมันเป็นเรื่องแล้วอ่ะ
จริง
เฮ้ยคุณผู้ชายบอกแจ๋วฟังฉันนะเดินเข้ากลับไปในห้องแล้วเอาปืนใต้หมอนยิงมันทั้งคู่ให้ตาย แจ๋วเดินเข้าไปยิงในเสียงปืนดังปังปังปังแจ๋วกลับมาคุณผู้ชายคะตอนนี้สองคนตายแล้วค่ะ คุณผู้ชายบอกไม่ต้องตกใจนะฟังคำฉันให้ดี เอาอีกสองคนมันเนี่ยไปทิ้งสระน้ำหน้าบ้าน แจ๋วบอกว่าคุณผู้ชายคะใจเย็นๆนะคะหน้าบ้านเราไม่มีสระน้ำนี่คะหน้าบ้านเราไม่มีสระน้ำคุณผู้ชายบอกอ้าวไม่มีเหรอขอโทษครับโทรผิด